โอ้หน่อไม้ เดี๋ยวว่าหน่อไม้ไปสุป ซุปก็ได้แกงก็ได้ ว้าย เอาไป ต้มไปสุปไปแกงตัว โอ้ บ่จึกบ่อยากเลยเว้ย บ่อยากบ่อยากสิ นี่ เอาหน่อยออกก่อน อืม อืมอยากอยากบ่บาดเลย <laughs> โอ้ยอยู่ในในผลยังไงเอาได้ฮะนะ พี่น้องเอ๋ย อืมอยากอยากบ่ อ่ะ สำเนียงสิบ่ อยากนอนแล้ว เออ ตรงกับซีนอนแล้วตัว จับใส่ถุงตัวบ่เนี่ย เกิดดีขนาด มาปลูกไว้มันมีสาหน่อยอยู่ไกลนี่ <laughs> สาหน่อย มันมีสาหน่อยอยู่ไกลมันเลยออกนอดี กินอยู่บ่สอกบ่เซา หน้าก็แหลมเข่าแหลมเข่าขึ้นเอาใหม่แล้วล่ะ เออ เอา ทำนี่ซะก่อน